ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัว Microsoft Lumia 640 XL นะครับสำหรับตัวนี้ครับผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆจากทาง Microsoft เลยนะครับ ตัวนี้เป็น Dual SIM ครับ คือสามารถใช้งานได้ 2 ซิมนะครับสำหรับใครที่อยากจะไม่อยากพกโทรศัพท์มือถือหลายเครื่องนะครับ อาจจะมีมากกว่า 1 เครื่องนะครับหรือ 2 เครื่องนะครับ ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นคำตอบที่ดีนะครับ มาดูกันครับว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ เมื่อเปิดกล่องมาปุ๊บนะครับ ทางด้านขวามือนี้นะครับ ก็จะมีตัวหูฟังให้ 1 ชุดนะครับ แล้วก็จะมีสายชาร์จให้นะครับ มาดูกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ หน้าจอเนี่ย 5.7 นิ้วนะครับ ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ดูสบายตานะครับ ตัวกล้องนะครับ ก็ด้านหน้าก็ 5 เมกะพิกเซล ส่วนด้านหลังครับ 13 เมกะพิกเซล แล้วก็มีแฟลชด้วย ผมชอบตัวนี้มากนะครับ เพราะว่าเรื่องของกล้องเนี่ย ค่อนข้างจะสวยแล้วก็ชัดเลยทีเดียวนะครับ ผมได้ลองถ่ายแล้วดูนะครับ ตัวนี้เนี่ย ค่อนข้างจะไวลื่นเลยนะครับ เพราะว่าใช้ processor นะครับเป็น Snapdragon 400 นะครับ แล้วก็ตัว RAM นะครับก็1 GB นะครับ ส่วนความจุนะครับเราสามารถที่จะเพิ่มได้ตั้งแต่8 GB จนถึง 128 GB เลยทีเดียวนะครับ สำหรับคนที่มี Microsoft Office 365 นะครับ ต้องบอกเลยว่า สามารถที่จะอัปโหลดข้อมูลได้นะครับ ไปที่ OneDrive นะครับ หรือว่าเป็น Cloud นะครับ ใช้งานได้ค่อนข้างจะไว ผมถือว่าราคาตัวนี้เนี่ยไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับ แล้วก็คุณสมบัติของมันเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะไวนะครับ ต้องคอยติดตามดู Microsoft นะครับ เพราะว่าน่าจะมี product หรือว่ามีสินค้าอะไรใหม่ๆออกมาให้ว้าวกันพอสมควรทีเดียวสำหรับช่วงนี้นะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ ผมก็คิดว่า น่าจะประทับใจแล้วก็ ต้องลองใช้ดูนะครับ ถือว่าดีทีเดียวนะครับ ก็แล้วพบกันใหม่นะครับสำหรับ product ตัวหน้านะครับ สวัสดีครับ